3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับในช่วงฟังเพลงกับคุณหนึ่งในช่วง reaction นะครับ ก็คุณหนึ่งวันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะครับตามคำขอนะครับนะขอเข้ามาจาก YouTube ที่คุณหนึ่งลงเพลงนั่นแหละแล้วก็เลยเอิญขอเพลงนี้มานะครับ เป็นของเพลงของ OG-ANIC นะครับ OG-ANIC เหรอ นะครับ นะไม่รู้ครูหนึ่งครับพูดผิดเนี่ยขอโทษด้วยแล้วกันนะครับคือคุณหนึ่งเห็นละหน้าปกแล้วศิลปินคนนี้คือคุณหนึ่งเคยฟังเพลงแล้วเพลงดังมากเลยนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยคุณหนึ่งไม่ค่อยได้ฟังเพลงนะครับเพิ่งมารู้จักทีละคนทีละคนตาม แฟนคลับหรือที่มาติดตามช่อง YouTube คุณหนึ่งและคอมเมนต์ขอเพลงเข้ามานะครับคุณหนึ่งเริ่มจะรู้จักทีละคนทีละคนทีละคนแล้วนะครับแต่วันนี้ก็จะมา reaction ตามคำขออีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงชื่อว่า My อะไรเนี่ย My อะไรเนี่ย My World เหรอ My World พูดผิดหรือเปล่าไม่กล้าพูดถูกนะครับเป็นของเพลง OG-ANIC เพลงนี้นะครับแล้วก็ลองฟังดูด้วยกันนะครับนะ น่าจะมี ร้องกัน2คนนะครับ อ่ะมาให้เสียเวลา คนหนึ่ง มาฟังเพลงด้วยกันนะฮะเพลงนี้นะครับ พร้อม ไปฮะ ฉากแรกก็เดินมาแล้ว น่าเท่มากอ่ะ แรปเปอร์ครับ โอ้คนดูสอบ8 ล้านนะ
Hey,
นี่คนนี้ร้องเก่ง OG-ANIC
oh.
ออร์แกนิก โอ้คนติดตาม 3 ล้านกว่าแล้วนะ
เอ้ย โลกของฉันมันอาจไม่สวยเหมือนคนอื่นถ้าเธอคิดเข้ามามีบางเวลาต้องคมคืนแล้วเธอจะรับได้ไหมล่ะ ขนาดฉันยังแทบไม่ไหว เอ้ยและไม่ต้องถามว่าจริงใจหรือลวงหลอกเพราะคนบ้าๆอย่างฉันโกหกว่ารักไม่เป็นหรอกถ้าเธอไม่ว่ากันฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกอย่างถึงเวลาถ้าเธอต้องไปคิดไว้แค่ฉันเหมือนทางผ่าน ก็พอ
ไม่ดูหลายปีเนี่ยโอ้โหร้องดีเก่งมากเลยนะ
บางปีก็มีพลั้งในบางทีตอนที่ฉันกำลังดีเหมือนเธอหายไปทันทีชีวิตมันจะพังถ้าเธอทิ้งกันกลางคันสิเป็นลีนเป็นประจำจนกูเพี้ยน
แรปสุดยอดมาก
ไม่รู้เป็นยังไงไม่เข้าใจอะไรเลย OG เป็นอะไรคนก็งงกันตามเคยไม่มีกำลังใจจะร้องเพลงเลยซ้ำเชยก็เราเคยอยู่ด้วยกันยังนึกถึงวันตอนที่ฉันกำลังสั่งเหมือนโอเวอร์โดสทำความคิดมันกระจ่างเพื่อความวุ่นวายในชีวิตที่ได้ผ่าน มันไม่เคยจริงเรื่องชีวิตกูลำบาก มีแต่สบาย My home มี Wi-Fi
อืม My Home
อาหงอาหารกินกระจุยกินกระจาย ตับตรงตับไตยังไม่วงยังไม่วาย รู้แค่อย่างเดียวคือมันกำลังชิบหาย
อือหือ
โลกของฉันมันอาจไม่สวยเหมือนคนอื่นถ้าเธอคิดเข้ามามีบางเวลาต้องคมคืนแล้วเธอจะรับได้ไหม
คือเหมือนกับว่า เหมือนกับพูด เพลงนี้เป็นแนวของตัวเองเป็นแบบชีวิตของตัวเองมากเลย
ล่ะ ขนาดฉันยังแทบไม่ไหว เอ้ยและไม่ต้องถามว่าจริงใจหรือลวงหลอกเพราะคนบ้าๆอย่างฉันโกหกว่ารักไม่เป็นหรอกถ้าเธอไม่ว่ากันฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกอย่างถึงเวลาถ้าเธอต้องไปคิดไว้แค่ฉันเหมือนทางผ่าน
อือหือ
ก็พอ
จะร้องทำไมเธอ I'll be fine girl หากเจอหน้าตะวันชัดเจนเพราะชีวิตไม่ใช่เกมยังทำเพลงอยู่ที่ประจำ
อือหือนี่ไง
Smoking OG อยู่กับเพื่อนผม OG คุณรู้เรามาด้วยกัน We running get money เรื่องเธอมันคงไม่สำคัญถ้าคิดจะไป
โอ้โห
ผมคงไม่คิดอะไรแม้ชีวิตไม่มีใครในทางข้างหน้าทำกันแต่เพียง all night เธอคงจะไม่เข้าใจที่เห็นผมบ้า
อืม
ไม่มีเวลาให้เธอ เธอบอกไม่น่ามาเจอเลยอ๋อ
อือหือ
เพราะมันยังคงไม่ใช่เธอ 'Cause now I'm getting girl now I'm getting fame get money get high แม้ว่าเธอนั้นคิดจะไปฉันคงบอกว่ามันไม่เป็นไรเพราะรู้ดีว่าเรื่องเราไม่มีความหมายคนที่ลอยมันยังคงเขียวขจีเธอก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนดี
เอา อือหือ เพลินเลยฟังจนเพลินเลยนะครับ
ฉันก็แค่ต้องมีความสุขอย่างเดียวได้
MV ง่ายๆเลยคือ
ใช้ชีวิตอยู่กับเสียงบรรเลงฉันยังคงเป็นตัวเองไปจนต
ชีวิตของตัวเองชีวิตของวัยรุ่นเลย
เอ้ย
าย
โลกของฉันมันอาจไม่สวยเหมือนคนอื่นถ้าเธอคิดเข้ามามีบางเวลาต้องคมคืนแล้วเธอจะรับได้ไหมล่ะ
เออ
ขนาดฉันยังแทบไม่ไหว
เออ
เอ้ยและไม่ต้องถามว่าจริงใจหรือลวงหลอกเพราะคนบ้าๆอย่างฉันโกหกว่ารักไม่เป็นหรอกถ้าเธอไม่ว่ากันฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกอย่างถึงเวลาถ้าเธอต้องไปคิดไว้แค่ฉันเหมือนทางผ่าน
น่าจะมีสาวๆบ้างนะ เออ สไตล์แบบว่า MV เดินร้องแรปโชว์ให้เห็นนะฮะ
ก็โลกของฉันมันอาจไม่สวยเหมือนคนอื่น
นี
ถ้าเธอ่คิดเข้ามามีบางเวลาต้องคมคืนแล้วเธอจะรับได้ไหม ล่ะ ขนาดฉันยังแทบไม่ไหว เอ้ยและไม่ต้องถามว่าจริงใจหรือลวงหลอกเพราะคนบ้าๆอย่างฉันโกหกว่ารักไม่เป็นหรอกถ้าเธอไม่ว่ากันฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกอย่างถึงเวลาถ้าเธอต้องไปคิดไว้แค่ฉันเหมือนทางผ่าน
อือหือ นี่
ก็พอ
อือหือ โอ้โหสุดยอดมากครับ มันได้ฟังเพลงได้ในเพลง แกนิกนะฮะ โอ้โห ชอบชอบชอบครับ เยี่ยมมากเลยนะฮะ ก็เป็นเพลงที่ขอเข้ามาเนาะนะ ทำให้ครูหนึ่ง จำศิลปินคนนี้ได้แล้วนะฮะ ก็ร้องเพลง ก่อนนั้นอ่ะโอ้ยคนดูเป็นหลายร้อยล้านนะครับ เพลงอะไรนะเดี๋ยวครูหนึ่งจำได้แต่ครูแบบ เอาอยู่ติดที่หัวเนี่ย นะฮะ ถ้าได้ฟังเนี่ยรู้เลยคนนี้ร้องอ่ะนะเสียงคนนี้เป็นเสียงมีเอกลักษณ์มาก เสียงนุ่มมากและเสียงดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็โอ้ทำช่องตัวเองนะก็แกนิก อันนิกเหรอนะฮะ โอ้โห เยี่ยมเลยนะฮะ เป็นเพลงที่ โอ้ยคนคอมเมนต์ก็เยอะมากเลยนะ ชอบชอบนะเดี๋ยวขอไปดูแอบไปดูช่องสักหน่อยนะ ว่า จะมี BBO อะไรบ้างที่ โอ้โหเพลงเยอะมากเลยนะเนี่ย เยอะมากๆจริงๆ นะครับ โอ้โห เพลงหลายเพลง นะครับ ก็ วัยรุ่นสมัยนี้นะ ก็ เห็นไอดอลหลายๆคนคนนี้นะครับ อย่างเช่นคนนี้ก็ อยาก ร้องอยากทำเพลงบ้าง ตอนนี้เพลงเนี่ยทำได้ด้วยตัวเองก็ได้นะ ถามว่าทำง่ายขึ้นแต่คนหนึ่งแบบก็ยากอยู่นะสำหรับคนหนึ่ง แต่เขาว่าหลายๆคนเนี่ย ถ้ารู้จับ จังหวะเพลงแล้วก็รู้จักการจัดแต่งเพลงแล้วก็มิกเพลงได้โอ้ก็จบได้ตรงนี้เลยนะครับ เพราะสมัยนี้ก็ อุปกรณ์มันครบหมดละนะครับถ้าทำให้ผลิตศิลปินหน้าใหม่นักร้องหน้าใหม่ได้เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะครับ คนหนึ่งก็ได้ reaction เพลงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวครูคนหนึ่งพอดูว่าเพลงไหนนะที่เคยได้ฟังอ่ะเพลง ไหนนะอันนี้ อ๋อเพลงเป็นไรไหม เพลงรู้ทั้งรู้เลยต่างโอ้ยแนวยังไง คน เป็น เพลงดังเมื่อก่อนอ่ะ ร้องสองคนเหมือนเดิมอ่ะนะครับ ก็ถือว่า เยี่ยมเลยนะครับ วันนี้ก็ร้องเพลงกัน พอเพลงเมื่อก่อนนี่ออกมา เป็นไรไหมเนี่ยโอ้โห2 ล้านกว่าวิวแล้ว นะครับ ก็ออกตั้งแต่ปี 2018 นะครับก็ 2-3 ปีแล้วนะครับ นี่ก็ร้องเพลงมาอีกนะครับ ยังเกาะกลุ่มในแนวของตัวเองด้วยนะฮะ โอเค วันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันEP ต่อไปนะครับ อยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนก็แนะนำเพลงเข้ามาแล้วกัน และอย่าลืมที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ